เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคเรามาต่อกันที่ข้อ 4 ครับ เขาบอกว่าห้องห้องหนึ่งกว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร และสูง 3 เมตร มีตู้นิรภัยตู้หนึ่งตั้งอยู่มุมห้องที่จุด A ดังรูป อ่ะ รูปพี่อยู่นี่ เนอะขยายมาแล้ว A อยู่นี่ อ่ะ ตู้เซฟตั้งอยู่นี่นะ โอเค ต่อมาเขาบอกว่าถ้าต้องการติดกล้องวงจรปิดบริเวณเพดานของห้องที่จุด D อ่ะ D อยู่นี่ ก็คือติดกล้องวงจรปิดตรงนี้ จะได้ส่องลงมาเห็นตู้ เพื่อให้สามารถมองเห็นตู้นิรภัยแล้วจงหาขนาดของมุม CDB และ BDA โอเค CDB คืออัลฟา BDA คือเซตาโอเค บอกว่ากว้าง 4 ยาว 4 สูง 3 อ่ะ พี่ก็บอกกว้าง 4 ยาว 4 สูง 3 โอเค ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้เลย ดูที่รูปก็พอ <coughs> เขาอยากได้อัลฟากับเซตาโอเค ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดคือ เราต้องมองให้ออกว่า อันนี้เป็นมุมฉาก อันนี้เป็นมุมฉากเห็นไหม จริงๆมันก็คือสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นมุมฉาก ทีนี้เราก็หาพีทาโกรัสออกมา เนอะ เราก็ได้ว่า BD เท่ากับรากที่ 2 ของ 4 ยกกำลัง2บวก 4 ยกกำลัง2จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนอะ ก็ได้4 รูท2ออกมา เพราะฉะนั้น BD เนี่ยคือ4 รูท2โอเคเนอะ เราก็เขียนลงไป อ่ะ พี่ใช้ปากกาอีกสีหนึ่ง4 รูท2อันนี้เป็นข้อมูลที่เราหามาได้เนอะสีแดง โอเค ต่อมา เห็นไหมตรงนี้มีอีกสามเหลี่ยมหนึ่งที่มีเซตาอยู่ สามเหลี่ยม A B D เนี่ย เห็นไหม A B D จริงๆ อันเนี้ยก็เป็นมุมฉากถ้าเรามองออกเนอะโอเค เราก็อยากรู้ AD แล้ว เราก็พีทาโกรัสอีกเหมือนเดิม ก็บอกว่า AD เท่ากับรากที่ 2 ของ 3 ยกกำลัง2บวก4รูท2กำลัง2เนอะอ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น 9 บวก32 เนอะก็จะได้ออกมาเป็นรูท41 นั่นเอง AD ได้เป็นรูท41 เนอะพี่ก็ใช้ปากกาสีแดงเขียนลงไปว่า AD เนี่ยมันรูท41 โอเค ทีนี้รู้ทุกด้านของไอ้นี่และอัลฟาและเซตาสามเหลี่ยมที่เราจะหาอัลฟาเซตาเนอะโอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่า อยากรู้อัลฟาใช่ไหมอ่ะ งั้นไซน์อัลฟาคืออะไรล่ะไซน์อัลฟาคือข้ามฉาก ข้ามของอัลฟาคือ 4 ฉากของมันคือ4รูท2 4ส่วน4 root 2ก็คือ1ส่วน root 2ใช่ไหมครับ4ก็ตัด4ไปใช่ไหม ทีนี้อยากได้อัลฟาพี่ก็บอกว่าอัลฟาเนี่ยมันก็คือ arc sin ของ1ส่วน root 2นั่นเองจริงไหมครับ ก็คือกลับกันนั่นแหละเนอะผกผันกันเนอะ1ส่วน root 2เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือมุม45ในไซน์ดังนั้นเราก็บอกไปเลยว่า อัลฟาเนี่ยคือ45องศาเนอะตอบแล้วเห็นไหมได้แล้วตัวหนึ่งเย่ นะครับโอเค ต่อมา พี่ก็มาบอกว่า อ่ะ อยากได้เซต้าใช่ไหมอยากได้เซต้าโอเค อ่ะ พี่ก็บอกว่า สามเหลี่ยม A B D อันเนี้ย เซต้านี้ใช่ไหมพี่ก็บอกไซน์ของเซต้ามันคืออะไรล่ะทำเหมือนเดิมเลยไซน์ของเซต้าคืออะไรล่ะ ข้ามคือ3ฉากคือรูท41ก็ใส่ลงไป เนอะ ทีนี้พี่ก็บอกว่ามันยังไม่สวยงั้นพี่ conjugate ให้ส่วนไม่ติด root เป็น3 root 41ส่วน41ก็คือ conjugate ด้วย root 41ส่วน root 41เนอะ ทีนี้อยากรู้เซต้าใช่ไหมก็ใช้ไอตัวผกผันของมันไง arc sin ของ เลื่อนมาตรงนี้นิดนึง3 root 41ส่วน41ซึ่งนี่แหละครับคือคำตอบ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถหาได้ใช่ไหมว่าไอตัวนี้มันเท่ากับเท่าไหร่เนอะ จริงๆมันไม่จำเป็นนะว่าจะต้องใช้ค่าไซน์เสมอไปจริงๆจะใช้ค่าอื่นก็ได้เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่า พี่จะหามุมเซต้าพี่อยากใช้ค่าอื่นก็ได้เช่น ใช้ tan ก็ได้ tan เซต้า ถามว่า tan เซต้าคือเท่าไหร่ tan คือ ข้ามส่วนชิดข้ามคือ3ชิดคือ4 root 2ตัวเลขมันอาจจะดีกว่าเนอะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหาไอ้ root 41มาเลยก็ได้เนอะ หาแค่ไอ้4 root 2มาอย่างนี้ก็ได้เนอะ โอเคพี่ก็ขอ conjugate นิดนึงเป็น3 root 2ส่วน8เนอะ conjugate ด้วย root 2ส่วน root 2เนอะโอเคทีนี้พี่ก็บอกว่าเซต้าก็คือตัวนี้ไง arc tan ของ3 root 2ส่วน8จบแล้วนี่ก็เป็นคำตอบ แล้วพี่ก็ยืนยันว่า ไออันเนี้ยกับ arc sin ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากันนะครับผม แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ฟังก์ชันไหนใช้ cos ก็ได้ขอแค่ทำวิธีนี้ให้ถูกก็พอนะครับผมโอเคข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับได้อัลฟาหรือมุม B D C หรือ CDB ที่โจทย์บอกเนี่ยเป็น45องศาเนอะแล้วก็ได้มุมBDA เป็น arc tan ของ3 root 2ส่วน8หรือว่าจะเป็น arc sin 3 root 41ส่วน41ก็ได้แล้วแต่ศรัทธาเลยครับนะโอเคข้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมเรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ย ด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย